ปีนี้ต้องบอกว่ามีแรงปะทะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแพร่ระบาดที่ยังคงอยู่ก็ดีเรื่องของอัตราเงินเฟ้อก็ดียังมีเรื่องสงครามราคาพลังงานราคาสินค้าโภคภัณฑ์ต่างก็เป็นแรงปะทะเข้ามาสู่เรื่องของการลงทุนแน่ๆแหละครับดังนั้นเรามาตรวจสอบประเด็นนี้กันนะครับกับแหล่งข่าวของเราในวันนี้ท่านเป็น Director นะครับผู้บริหารฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนของบลจ.ไทยพาณิชย์คุณปิยภัทร ภัทรภูวดลหรือว่าคุณก่อคุณก่อสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่วิทย์คุณเฟิร์นครับผมสวัสดีแฟนคลับรายการ
สวัสดีครับ
Morning Wealth ด้วยครับ
ขอบคุณมากค่ะ เช้าวันนี้นะคะ มาพร้อมกับหลายปัจจัยที่อาจจะไม่ค่อยบวกสักเท่าไหร่นะคะ เงินเฟ้อราคาพลังงานพุ่งสูง รัสเซียยูเครนโควิดยังไม่คลี่คลาย ประเมินสถานการณ์แบบนี้ต่อนัยยะทางการลงทุนอย่างไรบ้างคะ
ครับผมคุณเฟิร์นจริงแล้วเนี่ยถ้ามองภาพของการลงทุนเนี่ยจริงๆปีนี้ตั้งตั้งแต่ต้นปีถือว่ามีความท้าทายในต้นปีนะครับจริงๆนักลงทุนเองก็มีการผมว่ามีการเตรียมพร้อมระดับหนึ่งแล้วล่ะเพราะว่าเราเห็นสัญญาณตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วว่าเฟดเองกำลังจะดึงในส่วนของสภาพคล่องนะครับกำลังจะลดลงเรื่อยๆนะครับทุกคนก็ก็เตรียมตัวแต่ว่าต้องบอกว่ามันมีหลายปัจจัยที่อาจจะไม่ได้คาดคิดนะครับอย่างในเรื่องของรัสเซียยูเครนเนี่ยที่เข้ามานะครับแล้วก็ทำให้สถานการณ์ผมว่ามันก็มีความที่จะซับซ้อนมากขึ้นคือตอนแรกเรามีความกังวลกับเรื่องของเงินเฟ้ออยู่แล้วล่ะนะครับแต่ว่าพอสถานการณ์ในยูเครนเข้ามาเนี่ยปรากฏว่าโอ้โหราคา commodity มันก็พุ่งขึ้นอีกนะจากเดิมที่มันก็ไม่ค่อยจะลงอยู่แล้วนะครับมันก็ยิ่งพุ่งขึ้นอีกทำให้ ทางธนาคารกลางเองอย่างเฟดเองเนี่ยก็ยิ่งจะต้องเร่งมือนะครับเพราะว่าเขาให้ความสำคัญหรือความกังวลกับ เงินเฟ้อมากกว่าแล้วนะครับก็ยิ่งต้องเร่งมือในการ tighten หรือว่าตึงตัวนโยบายการเงินเมื่อวานนี้เราเห็นในตัวของ minute นะครับหรือว่า รายงานการประชุมเฟดที่ออกมาเองเนี่ยก็จะเห็นว่า มีความตึงตัวมากมากนะครับตอนนี้เองตลาดก็เริ่มเริ่มที่จะ price in ละในเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยผมว่าคงจะชินแล้วล่ะกับในเรื่องของถ้าเกิดจะมีโอกาสขึ้นดอกเบี้ยครั้งถัดไปในระดับห้าสิบ basis point นะครับหรือว่าการที่มีตัวเลขคร่าวๆแล้วกับในเรื่องของ การลดขนาดงบดุลนะครับที่บอกว่า maximum หรือสูงสุดโอ้โหขึ้นไปถึงระดับแบบ เก้าหมื่นห้าพัน ล้านเหรียญนะครับเพราะว่าอย่างรอบก่อนเนี่ยที่มีการลดขนาด balance sheet เนี่ยทำกันที่ระดับสูงสุดประมาณสัก ห้าหมื่น นะครับเริ่มต้นที่ประมาณ หมื่นหนึ่ง แล้วก็ไปไปสูงสุดที่ระดับ ห้าหมื่น อันนี้ก็คือเนื่องจาก balance sheet มัน double ขึ้นมานะครับมันสูงขึ้นมาเท่าตัวนะครับเพราะฉะนั้นการลดขนาดมันก็มาเท่าตัวเหมือนกันนี่คือต้องบอกว่ามันเป็นความเป็นความท้าทายนะครับที่เกิดขึ้นตั้งแต่ต้นปีจนเรื่อยจนมาถึงตอนนี้เลยครับ
ครับคุณก่อครับอีกส่วนหนึ่งที่ทั่วโลกวิตกกังวลกันก็คือเรื่องของ inverted yield curve นะครับในสหรัฐเองส่วนนี้จะมีส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกมากน้อยขนาดไหนบรรยากาศการลงทุนจะถูกกดดันมากน้อยขนาดไหนจากภาวะนี้ครับ
ครับผม จริงๆเรื่องของ inverted yield curve เนี่ยผมว่าจริงๆมองได้เป็นเป็นหลายประเด็นเลยนะครับเพราะว่า หลายคนก็จะผมว่ามีหลายทฤษฎีเลยครับคู่นู้นคู่นี้ใช่ไหมฮะสิบปีสองปีเอ่ยนะครับ
อืม
สิบปีสามเดือนนะครับหรือยังเฟดเองก็ suggest หรือว่าแนะนำว่าจริงๆดูตัวสั้นๆไปเลยดีกว่าสามเดือนกับดอกเบี้ยสามเดือนอีกสิบแปดเดือนข้างหน้านะครับจริงๆก็ก็มีอยู่อยู่หลายทฤษฎีนะครับคราวนี้เองเนี่ย ผมอยากบอกงี้ครับว่า ในโดยสรุปเลยเนี่ยคือว่า yield เอ่อตัว inverted yield curve มันเป็นสัญญาณที่เป็นสัญญาณชี้นำต่อในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจในในอนาคตนะครับเอ่อนักลงทุนเองอาจจะยังไม่ต้องแบบว่าแพนิคหรือว่าตกใจนะตอนนี้นะครับเพราะว่าจากสถิติที่ผ่านมาถึงแม้นะครับถึงแม้ว่าจะเกิด recession ก็ตามเนี่ยก็ใช้เวลานะครับโดยเฉลี่ยก็เป็นเวลาหลายเดือนนะครับประมาณสักหนึ่งปีถึงประมาณหนึ่งปีครึ่งหรือว่าประมาณเกือบสองปีนะครับที่จะเอ่อเกิด recession สมมุติว่าถ้ามีนะครับถ้ามีแล้วก็ตอนนี้เองเนี่ยหลายๆคู่เองก็ยังไม่ได้เกิดสัญญาณตัวของ inverted yield curve ตอนนี้ที่เราเห็นนะก็จะมีตัวสิบปีสองปีใช่ไหมครับที่เกิดขึ้นแล้วก็ ตัวสามสิบปีห้าปี นะครับแต่ว่าตัวสั้นๆเนี่ยนะครับตัว ที่ยังแบบเป็นสิบปีสามเดือนนะครับหรือว่าตัวที่เฟดบอกเนี่ยสามเดือนสิบแปดเดือนตอนนี้ก็ยังไม่ได้เกิดสัญญาณนะครับก็ยังไม่อยากให้ไปตกใจกันนะครับแต่ว่า ยังยังไงก็ตามเนี่ยการเกิดเนี่ยผมว่ามันคงจะไม่ใช่สัญญาณที่ดีอยู่แล้วล่ะนะครับเราก็ควรจะต้องมีความระมัดระวังอยู่แล้วนะครับว่าเศรษฐกิจในในระยะถัดไปเนี่ยมันมีมันมีแรงต้านค่อนข้างเยอะนะครับยิ่งมันก็ประจวบเหมาะกับในเรื่องของเนี่ยแหละฮะเรื่องของสถานการณ์ต่างๆที่เข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของเงินเฟ้อที่น่ากังวลนะครับราคา commodities ก็ดูเหมือนจะลงค่อนข้างยากเพราะว่าถ้าเกิดดูในจากสถิติที่ผ่านมาเนี่ยเวลาเกิด oil shock เนี่ยหรือว่าการที่ราคาน้ำมันพุ่งสูงขึ้นมากๆเนี่ยด้วยปัจจัยเรื่องของ geopolitical risk เนี่ย มันมักจะใช้เวลานะครับมันมันมักจะไม่ได้ลงทันทีคือมันอาจจะวูบลงมาจากจากพีคนะครับแต่ว่าพอมันวูบลงมาแล้วเนี่ยมันก็ยังทรงตัวอยู่ระดับสูงสักพักหนึ่งนะครับผมว่าอันนี้คือคือความท้าทายเลยล่ะสำหรับภาพของการลงทุนในปีนี้ครับ
แล้วผลที่จะส่งต่อภาคการลงทุนในบ้านเราล่ะคะ เรามองไว้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรบ้างคะ
ครับผมในในบ้านเราเองเนี่ยจริงๆแล้วเอ่อถ้าเกิดในในเชิงเศรษฐกิจเองเนี่ย direct impact นะครับหรือว่าผลกระทบทางตรงอาจจะไม่ได้อาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับเพราะว่าเอ่อเราเองค้าขายกับรัสเซียหรือว่ายูเครนโดยตรงเนี่ยในอัตราส่วนที่ไม่ได้เยอะนะครับคราวนี้ภาคในเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ย แน่นอนแหละคือก่อนหน้าโควิดเนี่ยนะครับนักท่องเที่ยวรัสเซียก็ถือว่าเป็นนักท่องเที่ยวที่อยู่ในลำดับที่มาบ้านเราค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่าตอนนี้คือเนื่องจากมันเป็นมีมีสถานการณ์โควิดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วนักท่องเที่ยวก็คือผมว่าถ้ามันจะลดน้อยลงในช่วงเวลาแบบนี้เองเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ แย่ลงจากจากสถานการณ์ที่ที่เป็นอยู่เท่าไหร่นักนะครับแต่คราวนี้เองเนี่ยในเรื่องของ indirect impact เนี่ยหรือว่าผลกระทบทางอ้อมเนี่ยก็คือราคา commodity ต่างๆที่มันสูงขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับไม่ว่าจะเป็น สินค้าพลังงานนะครับ โลหะนิกเกิลอลูมิเนียมนะครับสินแร่ต่างๆโพแทสที่เป็น องค์ประกอบในการทำปุ๋ยเคมีเนี่ยหรือว่าในตัวของสินค้าเกษตรเนี่ยอันเนี้ยมันจะทำให้ถ้าเกิดยังทรงตัวอยู่ระดับสูงนานๆเนี่ยแน่นอนมันกระทบกับในเรื่องของต้นทุนนะครับ ค่าใช้จ่ายประจำวันต้นทุนในเรื่องของการใช้ชีวิตนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ ประเด็นคือมันอยู่ที่ว่าสินค้าราคาสินค้าพวกนี้จะจะทรงตัวอยู่ได้นานหรือเปล่านะครับเอ่อในในบ้านเราเองเนี่ยตอนนี้ผมดูในเรื่องของถ้าเกิดโยงเข้ามาถึงเรื่องของการลงทุนเองเนี่ย ถ้าดูตัวเลขในเรื่องของประมาณการนะครับประมาณการกำไรที่นักวิเคราะห์ในตลาดให้ไว้เนี่ยปรากฏว่าตัวเลขอาจจะยังไม่ไม่ไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับพี่วิทย์คุณเฟิร์นครับ
ค่ะ
คือ เอ่อตัวของอย่าง Bloomberg เนี่ยตอนนี้ คาดไว้สำหรับ อี พี เอส หรือว่ากำไรต่อหุ้นตลาดหุ้นไทยประมาณสักเก้าสิบหกบาท ต่อหุ้นนะครับแต่ว่าเอ่อ survey นะครับหรือผลสำรวจของทางสมาคมนักวิเคราะห์การลงทุนเนี่ย ไอ เอ เอ เนี่ยปรากฏว่าลงมาเหลือแปดสิบเก้าบาท นะครับภาพมันยังมีความความต่างกันอยู่พอพอพอสมควรตอนนี้ซึ่งเอ่อผมว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะว่าในเรื่องของ
อืม
sector ที่ มันอาจจะเห็นภาพชัดนะครับอย่างพลังงานเนี่ยนักวิเคราะห์ก็ใส่โมเดลไปเลยราคาน้ำมันเท่านี้นะครับผลมันก็ออกมาแต่ว่าในทางกลับกันเนี่ย ในตัวของต้นทุนเนี่ยผมว่ามันอาจจะมีความความยากสักนิดหนึ่งคือมันไม่ได้เป็นแค่ราคาน้ำมันตรงๆใส่เข้ามาในโมเดลแต่มันรวมถึงต้นทุนอื่นๆจะเป็นในเรื่องของวัตถุดิบนะครับในเรื่องของค่าแรงที่มีโอกาสจะเพิ่มขึ้นไหมในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ตัวเลขในเรื่องของประมาณการอาจจะยังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่แต่บ้านเราก็ยังดีอย่างหนึ่งคือ สัดส่วนหุ้นกลุ่มพลังงานเราค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเราเนี่ยตลาดหุ้นเรายืนได้ค่อนข้างดีแล้วเรายังมีความคาดหวังในเรื่องของ reopening อยู่ครับ
อืม
ครับคุณก่อครับไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ลงทุนอย่างไรแรงปะทะเป็นอย่างไรมันก็น่าจะมีเทรนด์นะครับซึ่งนักลงทุนเองสามารถที่จะเกาะในการที่จะลงทุนกับเทรนด์เหล่านั้นได้ มีเทรนด์อะไรเป็นที่แนะนำในภาวะเศรษฐกิจที่มีความไม่แน่นอนสูงแบบนี้บ้างไหมครับ
ครับผมอยากจะฉายภาพกว้างๆให้ให้ดูแบบนี้นะครับถ้าเกิดในมองมองในแง่ของสินทรัพย์ต่างๆเนี่ยในในแง่ของ asset class ผมว่าถ้าแบ่งง่ายๆเป็นเป็นสี่อันนะครับ
อือฮึ
เงินสดนะครับตอนนี้โอ้โหเก็บเก็บเงินสดไว้ก็อาจจะเก็บเยอะก็อาจจะลำบากนิดนึงเพราะว่าเงินเฟ้อมันก็กินใช่ไหมครับเงินเฟ้อมันระดับระดับสูงแล้วนะครับแต่ว่าโอเคผมว่าเงินสดมีประโยชน์ในแง่ของ
ค่ะ
การสร้างสภาพคล่องหรือว่าเป็น liquidity เก็บไว้สำหรับการปรับพอร์ตนะครับในเรื่องของบอนด์ผมว่าภาพอันนี้เห็นค่อนข้างชัดในเรื่องของตราสารหนี้ในเมื่อ อัตราผลตอบแทนหรือ yield มันยังขึ้นอยู่เนี่ยบอนด์ก็ถือว่ามีความท้าทายเหมือนกันก็อาจจะไม่ได้เป็นเป็นที่แบบว่าน่าสนใจหรือว่ามองมุมมองบวกมากนักในช่วงเวลาแบบนี้นะครับหุ้นเองถึงแม้ว่า uncertainty หรือว่าความไม่แน่นอนมันเยอะเนี่ยแต่ว่าหุ้นเองผมว่ามันยังมีเสน่ห์มีการในลักษณะของการเลือก sector นะครับในเรื่องของการเลือกบางมุมบางกลุ่มเนี่ยที่ยังพอที่จะได้ประโยชน์นะครับหรือว่าเป็นหลุมหลบภัยได้บ้างนะครับเพราะฉะนั้น หุ้นเองก็ยังเป็นเป็นอะไรที่น่าสนใจในช่วงเวลาแบบนี้ส่วน commodities ผมว่า ภาพมันค่อนข้างชัดเจนแหละเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ขึ้นไปก่อนเลยพอมีสถานการณ์ยูเครนถูกไหมครับแต่ว่า ใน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 แง่ของการจัดพอร์ตการลงทุนเองอ่ะอาจจะหนึ่งคือราคามันขึ้นมาเยอะมันก็จะมีความผันผวนมากสองคือการถือ commodities ในพอร์ตเยอะๆอันนี้มันก็แล้วแต่ risk profile หรือว่าความความเสี่ยงของแต่ละคนด้วยเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมคือการลงทุนในหุ้นยังทำได้อยู่แต่ว่าจะต้อง selective คราวนี้ถามว่าธีมเนี่ยผมมองธีมไหนนะครับแน่นอนว่าเรื่องของ inflation hedge ผมว่าก็คงคงจะอยู่กับเราไปไปได้สักพักหนึ่งนะครับกลุ่มที่ได้ประโยชน์หรือว่ามีผลกระทบจำกัดจากราคาสินค้าโภคภัณฑ์ที่ขึ้นมานะครับแต่อีกมุมนึงคือผม ว่าตลาดที่ หรือว่าหุ้นที่ valuation ไม่แพงเนี่ยผมว่าน่าสนใจ นะครับเพราะว่าถ้ามันจะมีแรงเหวี่ยงเนี่ย
อืม
หุ้นประเภทนี้หรือกลุ่มนี้ผมว่า โอกาสที่จะโดนขายอาจจะน้อยกว่าหุ้นที่ valuation แพงนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็น valuation ถูก พี อี ถูกแล้วราคาหุ้นไม่ค่อยขึ้นเนี่ยผมว่าจังหวะตลาดฟื้นเนี่ยมันกลับมี runway นะครับหรือว่ามี gap หรือมี upside ให้เขาวิ่งได้เหมือนกันครับผม
อืม ทีนี้ถ้าเราดูธีม inflation hedge แล้วนะคะ หรือว่าหุ้นที่ valuation ยังต่ำอยู่ มีกองทุนไหนของ SCBAM ที่แนะนำให้กับนักลงทุนบ้างคะ
ครับผมวันนี้เอ่อมองธีมหุ้น valuation ถูกนะครับกองทุนที่แนะนำมาวันนี้จะแนะนำเป็นกองทุนหุ้นจีนนะครับ
อืม
เอ่อ เอส ซี บี ซี เอช อี คิว นะครับหรือว่าเอ่อเรามักจะเรียกสั้นๆกันว่า เอส ซี บี Check นะครับกองทุนเปิดไทยพาณิชย์นะครับ
อือฮึ
All China Equity นะครับเอ่ออันนี้ไปลงใน Master Fund เนี่ยคือ Schroder International Selection Fund นะครับ All China Equity ก็คือเอ่อกองทุนที่ค่อนข้างจะมีความ flexible เพราะเขาสามารถลงใน หุ้นจีนเนี่ยที่เป็นทั้ง A shares แล้วก็ H shares ได้ด้วย
โอเค
นะครับ นะครับซึ่งเอ่อเป็น Active Fund ที่มุ่งเน้นการเอาชนะนะครับหรือว่าพยายามสร้างผลตอบแทนให้ดีกว่า benchmark ได้ในระยะยาวสามปีห้าปี
อืม
นะครับถามว่าทำไมถึงหยิบยกกองทุนหุ้นจีนมาหลายท่าน ผมว่านักลงทุนไทยหลายท่านมีความคุ้นเคยกองทุนหุ้นจีนอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะมีภาพ
รอขึ้นอยู่เหมือนกันใช่ไหมคะ <chuckles>
ใช่ครับคุณเฟิร์นอาจอาจจะมีภาพจำอยู่นะครับแต่ว่าลองมาดูฮะตอนนี้เองเนี่ย ผมไปดูถ้าเกิดเทียบนะครับดัชนีนะครับดัชนีตลาดหุ้นกับระดับห้าสิบสอง week high เนี่ยปรากฏว่าโอ้โหห่างเสียงนี่ห่างเยอะนะครับพี่วิทย์คุณคุณเฟิร์นครับ
โอ้
ห่างประมาณสัก
อือฮึ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับจาก ห้าสิบสอง week high ดับ
โอ้โฮ
index นะครับ เอ่อเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตห่างประมาณสัก สิบสองเปอร์เซ็นต์
โอเค
นะครับเรามาดูอ่ะอย่าง หุ้นไทยเนี่ยจาก ห้าสิบสอง week high เนี่ยเราห่างนิดเดียวนะครับคือเราอยู่ใกล้ๆจ่อ
อือๆ
high เราแทบจะไม่ค่อยลงเท่าไหร่นะครับหรือลงไปก็ฟื้นมาแล้วนะครับอเมริกาเนี่ยที่คนบอกโอ้โหผันผวนเหลือเกินนะครับ ดาวโจนส์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ยห่างจาก ห้าสิบสอง week high ประมาณสัก หกเปอร์เซ็นต์ เอง
อือฮึ
นะครับหรือว่า ตัวของ NASDAQ ห่างประมาณสัก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ยุโรปที่คนบอกว่าโอ้โห sensitive กับ กับเรื่องของยูเครนมากเหลือเกิน
รัสเซียยูเครน
ใช่เพราะว่า location อยู่ใกล้และมี dependency หรือว่าความพึ่งพาเรื่องของพลังงานค่อนข้างเยอะนะครับจริงๆ ดัชนีอย่างเอ่อ ดัค เยอรมัน แคกของฝรั่งเศสเองก็ประมาณสัก สิบเอ็ดถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่ห่างจาก high แค่นั้นเอง นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราดูเรื่องของหุ้นจีนฮ่องกงเนี่ยจริงๆแล้วน่าจะนะครับผลกระทบทางตรงเนี่ยกับเรื่องของสถานการณ์เอ่อยูเครนรัสเซียเนี่ยไม่น่าจะเยอะเท่ายุโรปแต่ว่าราคาหุ้นจริงๆถือว่าลงมาพอๆกันเลย
อืม
นะครับ
อืม
แล้ว เราก็จริงๆก็แทบแทบจะไม่ค่อยขึ้นมาด้วยซ้ำคือตลาดหุ้นอื่นเขาแบบตี new high กันอะไรกันนะครับ
ค่ะ
นะครับก็ก็ยังลงมาอยู่แล้วก็ถ้าเกิดดูในเชิง valuation เนี่ย ตอนนี้เองเนี่ยอย่างฮั่งเส็งเนี่ยเทรด พี อี ประมาณสักสิบเท่ากว่าๆนะครับ
อืม
อืม
เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตก็ ประมาณสักสิบเท่ากว่าเหมือนกันสิบเท่าสิบเอ็ดเท่านะครับซึ่งมันมี
อืม
gap ถ้าเกิดเทียบกับดัชนี เอ็ม เอส ซี ไอ Emerging Market อยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่า เอ็ม เอส ซี ไอ Emerging Market ตอนนี้ประมาณสักสิบสองเท่านะครับมันก็จะมี gap อยู่ประมาณ พี อี เนี่ยประมาณสักเท่ากว่าๆซึ่งค่าเฉลี่ยเนี่ยมันอยู่ประมาณสักหนึ่งเท่าต้นๆแค่นั้นเอง
อืม
เพราะฉะนั้นมันถือว่าถูกกว่าค่าเฉลี่ยในรอบ สิบ ปีแล้ว
อืม
อืม ค่ะ
นะครับคือผมว่า
แต่ว่าเรื่องความเสี่ยง
ครับครับ
ค่ะอย่าง regulatory risk เอยนะคะ
ครับคุณเฟิร์น
เรื่องเศรษฐกิจจีนที่ชะลอตัวเอย มันจะเป็นปัจจัยกดดันมากน้อยแค่ไหนในมุมของ SCBAM คะ
ครับผมคือผมว่าเรื่องเรื่องแรกเนี่ย regulatory risk เนี่ยจริงๆเรามีความคาดหวังเหมือนกันนะครับในช่วงต้นปีดูเหมือนเรื่องจะซาลงแล้วเบาลง
ครับ
แล้วอยู่ๆก็กลับมาใหม่ในในช่วงประมาณสักสักเดือนที่แล้วนะครับแต่ว่าก็จะเห็นว่าเอ่อไม่ได้แบบเข้ามาต่อเนื่องหรือว่าไม่ได้เข้มข้นถ้าเทียบกับช่วงปีที่ผ่านมาหรือว่าบริษัทจดทะเบียนใหญ่ๆที่เป็น Tech Giant ของของทางทางจีนเนี่ยปรากฏว่ารายงานงบมาเนี่ยคือรายได้เนี่ยการเติบโตเนี่ยชะลอลงแล้วนั่นนั่นแปลว่าอะไรแปลว่าแสดงให้เห็นแล้วว่าเออสิ่งที่รัฐบาลทำหรือหรือกับหน่วยงานกำกับดูแลทำเนี่ยจริงๆมี
อืม
impact แล้วล่ะนะครับก็ก็ก็เห็นผลแล้วเพราะฉะนั้นอาจจะไม่ได้ไปต่อจากนี้แบบว่าคืออาจจะมีต่อไหมคงมีต่อแต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบเยอะมากแล้วนะครับดีกรีความแรงมันอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับเรื่องเรื่องเรื่องที่สองคือเรื่องของเศรษฐกิจหรือว่าสถานการณ์โควิดเองเนี่ยถ้าเกิดสังเกตตัวของล็อกดาวน์ล่าสุดเนี่ยที่เซี่ยงไฮ้เองเนี่ยเขาค่อนข้างจะแคร์นะครับมีความ
อืม อืม
flexible นะครับหรือว่าแคร์ในตัวของเศรษฐกิจหรือว่ากิจกรรมการใช้ชีวิตของคนด้วยเหมือนกันเพราะว่าเขาแบ่งการล็อกดาวน์เป็น phase phase
อืม
นะครับเขาเขาไม่ได้ปิดทีเดียวแล้วก็ facility ที่สำคัญอย่างท่าเรือเองเนี่ยก็พยายาม operate ในช่วงนี้อยู่ นะครับเพราะฉะนั้นเรามองว่าด้วยราคาที่ลงมาเนี่ย พี อี ประมาณสักสิบเท่านิดๆเนี่ยคือถ้าถ้าจะขายเนี่ยโอ้โหมันสมมุติว่า พี อี ลงไป แปดเก้า เท่าเนี่ยผมว่าแหม คนก็คงกลับมามองนะเออมัน แหมมัน downside ที่มันจะลงไประดับ พี อี หลักเดียวแบบลึกๆเนี่ยผมว่าอาจจะ อาจจะดูไม่คือผมว่าอาจจะยากกว่าถ้าเกิดว่าถ้าเกิดไปมองหุ้น
อืม
พี อี ตลาดที่มัน พี อี ยี่สิบ เท่าแล้วมันลงมา สิบเจ็ด สิบแปด เท่าผมว่าแบบนั้นนะดูจะง่ายกว่านะครับ
อืม ครับ นะ
ค่ะ
อะเจนมากนะ
ได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะคุณก่อคะ
อะขอบคุณมากครับคุณปิยภัทรครับคุณก่อขอบคุณมาก
ครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณปิยภัทร ภัทรภูวดลนะคะ Director ผู้บริหารฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนบลจ.
อืม
ไทยพาณิชย์นะคะ ดังนั้นตลาดคาดการณ์ไว้แล้วนะคะสำหรับการขึ้นดอกเบี้ย แล้วก็การลดขนาดงบดุลนะคะของเฟด แต่สิ่งที่หลายคนกังวลก็คือ Inverted Yield Curve หรือว่า Oil Shock เอง ที จี SCBAM ประเมินนะคะว่าอาจจะไม่ได้ส่งผลทันทีกับเศรษฐกิจใช้เวลานะคะ ดังนั้นอย่าเพิ่งตื่นตระหนกมากนะคะ ส่วนภาพรวมตอนนี้สินทรัพย์แต่ละประเภทตัวเงินสดนะคะ เพิ่มสภาพคล่องจริงแต่มีมากไปก็อาจจะไม่ชนะเงินเฟ้อนะคะ บอนด์เนี่ยอาจจะไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะคะจากตัว
อืม
แนวโน้มการขึ้นดอกเบี้ย ส่วนหุ้นลงทุนได้แต่ควรเลือกราย
อืม
sector นะคะ และ commodities เองก็ขึ้นไปเยอะแล้วราคาค่อนข้างผันผวนนะคะ ก็เลยแนะนำธีมที่เป็น inflation hedge กับ valuation ไม่สูง เอส ซี บี E ซี เอช อี คิว นะคะ ที่ลงทุนในหุ้นจีนแบบ Active Fund เพราะว่ายังห่างกับจุดสูงสุด ห้าสิบสอง week high ค่อนข้างมากกับ พี อี ค่อนข้างต่ำประมาณ สิบ ต้นๆ เท่านั้นเองค่ะ พี่วิทย์คะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ